สวัสดีครับ ท่านที่เป็นนักเรียนนะฮะคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปิดจ็อบแบบออฟไลน์ นะฮะซึ่งมันง่ายมากๆนะตัวอย่างเคสนี้เนี่ยลูกค้าอยู่ไกลประมาณ300โล นะขับรถไปก็อยู่ที่ประมาณแถวๆสัก 5-6 ชั่วโมง นะแต่เราไม่ต้องขับไป นะเราใช้โซเชียล นะผ่านออฟไลน์ ดังนั้น ในกรณีของความเข้าใจลูกค้าจะเข้าใจยังไง นะครับแล้วลูกค้าถึงตัดสินใจ นะครับเป็นเพราะอะไรนะเรามาดูกันนะครับนะโอเคครับ นะ key สำคัญหรือ keyword เนี่ยเรากำลังพูดถึงไรเดอร์เราเลี้ยวซ้ายนะฮะแต่เราเลี้ยวซ้ายด้วยอะไรฮะ Help Fit ดีๆถ้าต้องเลี้ยวทั้งทีต้องเลี้ยวให้มันจัดใหญ่ นะอย่าไปเลี้ยวซ้ายแบบที่ผมเคยสอนไงเลี้ยวซ้ายไปเหนื่อย นะฮะนอนหลับกลางคืนอยู่สะดุ้งเฮือกขึ้นมาลูกค้าจะเบิกได้ไม่ได้ไม่รู้ เบิกพอไม่พอก็ไม่รู้ นะครับนะดังนั้นชีวิตเราอย่าให้ใครมากำหนด เราต้องกำหนดเอง แต่ทีนี้ถามว่าในเมื่อมันมีตัว Help Fit ขึ้นมาเหมาจ่ายอย่างเงี้ยโอเคครับถ้าจะเลี้ยวต้องเลี้ยวมันแบบจัดใหญ่ นะครับนะโอเคครับผมภาคโอนะฮะทุกท่านทราบอยู่แล้วผมอยู่ Thailand Insurance มา30 ปีด้วยกันนะครับผมมีทั้งหมดหลายอาชีพนะ โอเคเอาละ สิ่งสำคัญคือท่านต้องมีข้อมูลลูกค้า นะแล้วจะต้องมีข้อมูลลูกค้าเชิงประจักษ์เชิงเปรียบเทียบท่านต้องมีข้อมูลเหล่านี้ ต้องเปรียบเทียบให้เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์คือข้อมูลที่ลูกค้าฟังแล้วใช่ ยอมรับอย่างเงี้ยเรียกเชิงประจักษ์ เปรียบเทียบก็คือลูกค้าพอฟังปุ๊บโอ้มันเข้าใจง่ายไง นะและต้องเห็นภาพชัดด้วย ไม่ใช่ลูกค้าฟังหรือลูกค้าดูคลิปหรือว่าลูกค้าเห็นภาพแบนเนอร์ของเราที่เราส่งผ่านระบบออฟไลน์ไปแล้วเนี่ยลูกค้ายังงงๆอยู่อันนี้ไม่โอเค และยอมรับในทันทีที่เห็น ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำยากไหมมันยาก นะครับท่านว่าขายของเนี่ยท่านว่าขาย insurance ว่ายากไหม มันโคตรละยากนะครับนะไม่ใช่ง่ายนะครับนะ แต่เราทำยังไงให้มันง่ายโดยเฉพาะง่ายโดยผ่านโซเชียลเนี่ย นะอันนี้มันก็ยิ่งง่ายไปอีก layer หนึ่งอีกชั้นหนึ่ง นะครับ นี่ถามว่าแล้วทำไมมันทำสำเร็จล่ะ แล้วบางคนทำไมทำไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีความต่างกันเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่พูดถึงนี่ไง ข้อมูลเชิงประจักษ์เพิ่มเปรียบเทียบเห็นแล้วต้องเห็นภาพชัดและยอมรับในทันทีที่เห็น สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ง่ายนะครับ อย่างเงี้ย นะท่านต้องพูดกับลูกค้าให้เป็น ให้ลูกค้าเข้าใจก่อนที่จะเซลล์เนี่ย นะค่ารักษาแบบโลกใหม่คือ Health Fit ดีๆเนี่ยกฎ7ข้อเนี่ย1 2 3 4ท่านต้องพูดให้เป็น นะถ้าท่านพูดไม่เป็นลูกค้าก็ยังไม่สามารถที่จะคล้อยตามได้หรือยอมรับในสิ่งที่เราสื่อสารได้ ท่านต้องพูดให้เป็น พูดให้เข้าใจให้เขาเห็นภาพ นะท่านต้องไปฝึก นะท่านต้อง re-up skill ท่านจะต้องมีเขาเรียกว่าการทำซ้ำอยู่บ่อยอ่ะ ทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำจนเกิดอะไรฮะเกิด skill ไงเกิดทักษะโดยไม่ต้องคิดมันพูดเองโดยอัตโนมัติ นะท่านต้องมีสิ่งเหล่านี้ ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีนะท่านไปเจอลูกค้าต่อหน้านี่ท่านบางทีไปไม่ถูกนะฮะง่อยเปี้ยเสียขาต่อหน้าลูกค้าเลย นะครับ เนี่ยท่านต้องมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยเหล่านี้ต้องมีเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมี ไม่มีไม่ได้เนี่ยข้อมูลตามเมาส์ผมเนี่ย ต้องมีครับไม่มีไม่ได้ไม่มีจะไปยังไงล่ะครับ เนี่ยต้องมีสิ่งเหล่านี้ในการสื่อสารกับลูกค้า นะ อย่างเงี้ยท่านต้องมีข้อมูลเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเห็นภาพชัดท่านดูนะ เนี่ยลูกค้าของผมเนี่ย นะไปนอนโรงพยาบาลเมื่อ9 พฤษภาลูกค้าของผม ไปนอนโรงพยาบาลอยู่1 วัน นะครับ ท่านว่ากี่บาทตัวเลขตรงนี้เวลาคุยลูกค้าตัวเลขยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้น อันนี้ เราคุยในฐานะที่เราเป็นเจ้าที่ ผมเลยโชว์ให้เห็นเลย นะไปนอนโรงพยาบาล1 วันไปรักษาเกี่ยวกับนิ่วทางเดินปัสสาวะ ถามลูกค้าว่ากี่บาทลูกค้าตอบ 4-5 หมื่นพอผมเฉลยปุ๊บ 150,000 140,000 อ่ะลูกค้าตกใจอ่ะเงินเก็บไปอยู่ที่โรงพยาบาลหมดไม่เหลือครับ เห็นไหมท่านต้องมีคีย์อ่ะ ท่านต้องมีวิธีพูดอ่ะลูกค้าฟังแล้วใช่เงินเขาเดือดร้อนแล้ว เงินเขากำลังจะเดือดร้อนแล้ว แล้วคนที่เราพูดอยู่อายุอะไรครับ 40-50 เข้าสู่วัยป่วยทั้งสิ้น และโรงพยาบาลปัจจุบันนี้โหดร้ายทารุณมาก โรงพยาบาลเอกชน ใช่ไหมฮะ มะเร็งเมื่อก่อนล้านหนึ่งโอเคนะเดี๋ยวนี้5 ล้านจะไม่อยู่เอาอ่ะหายไม่หายอีกเรื่องนึงนะ จริงไหมครับ ท่านต้องเข้าใจบริบทสิ่งเหล่านี้เมื่อท่านเข้าใจปุ๊บท่านต้องสื่อสารสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าลูกค้าได้และสำคัญคือเราไม่ได้คุยต่อหน้าลูกค้าเราคุยผ่าน Offline อ่ะมันยิ่งยาก layer ความยากมันเพิ่มชั้นขึ้นไหมครับ เลเวลระดับ ความสามารถ ของการสื่อสารต้องมากขึ้นไหมต้องมากขึ้น นะฮะเนี่ย และท่านก็ต้องเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นเชิงประจักษ์ นะยกตัวอย่างให้ลูกค้าเห็นภาพชัด เนี่ยตัวผมเองผมตระหนัก เห็นไหม ผมตระหนักผมก็ซื้อค่ารักษาแบบโรคเก่าเอาไว้ โรคเก่าคืออะไรก็อธิบายไป นี่คือรักษาแบบโรคใหม่ผมตระหนักผมเลยซื้อเนี่ยค่าห้องรักษาเนี่ย 6,000 แต่ผมซื้อค่ารักษา1 บาทถึง15 ล้าน1 บาทถึง15 ล้านบาทเนี่ยค่านอนโรงพยาบาลวันละ 2,000 ผมซื้อเอาไว้ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมมีสิทธิ์รักษาต่อปีอ่ะวิธีการพูดก็ต้องพูดไป พูดให้ลูกค้าคลิก พูดให้ลูกค้าเฮ้ย ลูกค้าบอกโอ้ไม่มีไม่ได้แล้ว นี่ท่านจะสื่อสารยังไงตรงนี้ท่านต้องพัฒนา นะ กะสินค้ามันดีตัวสินค้าตัว Health Fit ดีๆท่านดู1 บาทถึง15 ล้านอ่ะ เข้า 6,000 ปัจจุบันนี้โอเคไหมโอเค นะครับ แต่ถามว่าสินค้าดีแต่ท่านพูดไม่เป็นมันก็จบอ่ะ มันก็ตายตรงนั้นแหละครับ ให้ไปพูดต่อหน้ามันก็ตาย ถ้าสินค้ามันพอก้อมแก้มแต่พูดเนี่ยโอ้โหระดับเทพขายได้ครับ ลูกค้าซื้อ สินค้าดีมากเพชรเลยนะแต่ไปตกอยู่ในตมอ่ะ ผมถามลูกค้าจะเห็นไหมล่ะครับเพชรอ่ะไอ้โคลนตมมันบังหมดไง ดังนั้น skill ในการสื่อสารทักษะในการเปรียบเทียบทักษะในการ ยกตัวอย่างนะครับหรือทักษะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้น้ำเสียงต่างๆสำคัญมากๆและภาพหรือแบนเนอร์ที่ท่านต้องเอามากระตุ้นลูกค้าเนี่ยผ่านโซเชียลสำคัญครับเพราะท่านไม่ได้อยู่ต่อหน้าลูกค้านะท่านสามารถสื่อสารลูกค้าได้แค่เสียงเท่านั้นน้ำเสียงเท่านั้น ลูกค้าไม่ได้เห็นมือท่านไม่ได้เห็นตัวท่าน เห็นไหมเลเวลระดับความยากมันก็ยากขึ้นไปอีก เห็นไหมครับเนี่ยท่านดูนะเสร็จปุ๊บผมก็พูดบาบาเนี่ยท่านดูนะผมส่งให้ลูกค้าเนี่ยดู2คลิป คลิปที่1คือคลิปอะไรฮะคลิปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง โรคปัจจุบันนี้ว่ามันมีอะไรและสำคัญยังไงอย่างเช่นสโตรกเนี่ยใช้เงินรักษาเท่าไหร่ครับ มหาศาลถูกไหมฮะและใครตายครับเอ นะฮะ ที่เพิ่งตายไปท่านต้องยกตัวอย่างเชิงประจักษ์เขาเรียกเชิงประจักษ์เนี่ย เห็นไหมฮะสโตรกเข้าโรงพยาบาลทิ้ง2 ล้านอยู่หรือเปล่าครับหายไม่หายเรื่องนะ แต่ถ้าไม่มีตังค์อ่ะผมว่าตายคาเตียงอ่ะ เนี่ยต้องพูดให้เป็น นะแล้วคนรวย เขาคนรวยเนี่ยเขาไม่เข้าโรงพยาบาลรัฐนะต้องพูดให้เป็น ผมถามท่านว่า มีรถ2 คันนะมาจอดหน้าบ้านของนายก หน้าบ้านท่านดีกว่าเราคุยอันนี้เราในฐานะของเจ้าที่นะมาจอดหน้าบ้านท่าน รถคันหนึ่งนะเป็นรถของโรงพยาบาลรัฐบาลเก่าๆนะ รถอีกคันเป็นรถของโรงพยาบาลเอกชนหรูหราเลยนะครับ ขับมา2 คัน ท่านจะไปคันไหน ตัวท่านจะไปคันไหนแน่นอน 100% ก็ต้องไปรถโรงพยาบาลเอกชนที่หรูหราถูกไหมครับ แต่พอเปิดประตูออกมาปุ๊บ มันมีพนักงานโผล่หัวมาบอกพี่ มีประกันไหม เราตอบว่าสมมติละเราไม่มีนะไม่มีครับมีตังไหม เราตอบว่าไม่มีครับมันปิดประตูเราวิ่งหนีเลยนะครับมันออกไปเลยนะครับมันไม่รอเรานะครับ แล้วมันไม่รับเราขึ้นรถด้วย ท่านก็ต้องเดินไปที่โรงพยาบาลรถโรงพยาบาลรัฐบาลไปได้ครึ่งทางขึ้นรถไปขับได้ครึ่งตายคารถครับ เห็นไหม ผมถามแล้วเครื่องมือโรงพยาบาลรัฐบาลมันจะทันสมัยเหรอครับ นะและความรวดเร็วต่างๆเอาตรงๆเราคุยกันตรงๆดังนั้นผมถามว่านี่คือคีย์ไงฮะ ที่ผมกำลังสอนสื่อสารกับท่านเนี่ยนี่คือคีย์เมื่อลูกค้าฟังแล้วใช่เว้ยจริงเว้ย ถ้าลองมีตังค์ตายยากครับ แต่ถ้าตังค์หมดละตายคาเตียงนี่คือคีย์ นี่คือสิ่งสำคัญที่ท่านต้องพูดให้ขณะที่ท่านฟังผมอยู่ท่านไม่เห็นตัวผมนะท่านไม่เห็นพฤติกรรมของผมนะท่านแค่เห็นเสียงผมแต่ผมถ่ายทอดน้ำเสียงออกไป ให้ท่านได้เห็นภาพ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องทำให้ได้ คลิป2เรื่องเกี่ยวกับ Product นะเห็นไหมคลิปข้างล่างนี่ผมก็พูดไปอันนี้ผมส่งคลิปนี้ให้ลูกค้าดูนะลูกค้าอ่านนะลูกค้าอ่านนะ เห็นไหม นะเห็นไหมครับนะแล้วการทำคลิปวิดีโอทำยังไงท่านต้องไปฝึกเอง นะนี่คือ2แผนและท่านดูนี่ครับผมเปรียบเทียบพอร์ตเลยแผน1แผน2นะเสร็จปุ๊บลูกค้าตอบยังไงครับนี่ฮะพี่โอครับของน้องหมายถึงว่าลูกสาวเขานะฮะมีค่ารักษาแล้วค่ะหมายถึงว่าเขาทำไว้กับบริษัทอื่น ตัวผมก็รู้ว่าเขาทำไว้บริษัทอื่น เพราะลูกสาวเขาเนี่ย เป็นลูกค้าผมมา20ปีครบสัญญาไป1พอร์ตแล้ว นะครับและเขาก็ซื้อพอร์ต UL ผมเพิ่มนะอีก1พอร์ตแต่ไม่มีค่ารักษานะเพราะเขาบอกว่าเขาซื้อเอาไว้กับบริษัทจุดๆๆแล้วซึ่งไม่ใช่ของไทยประกัน ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ขายพอร์ตเงินออมไปผมสบายใจด้วยไม่ต้องบริการด้วยเลี้ยวขวาไงที่ผมสอนทุกท่านไปว่าให้เลี้ยวขวาคือพอร์ตเงินออม มันไม่ต้องบริการไงเจอกันทีปีครั้งหนึ่ง นะบางทีไม่ต้องเจอด้วยโอนเงินผ่านไอ แอปพลิเคชันถูกไหม ต้องบริการไหม ต้องไปสะดุ้งตื่นตอนตีหนึ่งตีสองไหมลูกค้าโทรมาไม่ต้องครับ แต่ทีนี้ ถ้าจะต้องขาย อ้าวได้ นะครับผมก็เสนอไป2แผนท่านดูฮะท่านดูแผนนี้นะแผนนี้แผน2นะนี่1บาทถึง15ล้านเห็นไหมดูตามเมาส์นะ ค่าห้อง 6,000 ถึง 12,000 เนี่ยลูกค้าบอกว่าเอ๊ะแต่พอผมส่งให้ลูกค้าปุ๊บลูกค้าตอบงี้ครับแต่ตัวแผน2น่าสนใจ แต่ตัวแผน2น่าสนใจโดนฮะโดนแผน1ไม่น่าสนใจหรอกครับ1บาทถึง5ล้านแผน2น่าสนใจและเบี้ยมันไม่แพง แต่อ้อมมาถึงแม่เขานะขอปรึกษาแฟนก่อนนะคะก็แน่นอนครับเรื่องนี้มันต้องปรึกษากันครับมันไม่ใช่ซื้อปลาทูนะ ที่จะซื้อกันง่ายๆไม่ใช่ อ่ะตัดสินใจไปก่อนสงกรานต์นะฮะที่ผมส่งให้เขาในก่อนสงกรานต์ที่วันนี้ผมพูดเนี่ยคือวันที่20 เมษายน 66นะครับลูกค้ารายนี้ที่ผมส่งให้เขาเนี่ยก่อนสงกรานต์เสร็จปุ๊บพอสงกรานต์จบปั๊บผมทักเขาใหม่ นะฮะผมทักเขาใหม่นะผมทักเขาใหม่ นะทักเขาหลังจากสงกรานต์ปั๊บทักโดยทักอะไรฮะส่งข้อมูลด้านการเงินเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านทอง เขาเป็นเจ้าของร้านทองเขาก็ศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนผมก็ส่งเรื่องแบบนี้ให้เขาเสร็จปุ๊บเขาก็ตอบกลับมาโอเคนี่ไงตอบกลับมาเรียบร้อยลูกค้าตกลงเซเยสถ่ายบัตรมาแล้วก็รับสำเนามาท่านว่าลูกค้าส่ง2อย่างอันนี้มาลูกค้าอยู่ห่างจากผมเนี่ย300กิโลเมตร นะครับ ใครที่เป็นระดับศูนย์แล้วภาคไม่ต้องห่วงภาคในขั้นเทพใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วเป็นระดับศูนย์เนี่ยผมพูดว่าลูกค้าส่งหน้าบัตรมา กับเนี่ยรับรองสำเนามาพอไหมจบไหม จบไหม จบนะ แล้วก็จบครับลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยผมเอางานเข้าเมื่อวันที่อะไรครับนี่20 เดือน 4 66วันนี้ผมพูดในวันที่20ปิดจ็อบเรียบร้อยครับเบี้ย 31,000 เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่เขาซื้อไว้ โดนครับโดนตรงแผนไหนฮะโดนตรงแผนนี้ครับ1 บาทถึง15 ล้านเพราะบริษัทเก่าเขาไม่ถึงบริษัทเก่าของเขาเนี่ยเป็นค่ารักษาแบบโลกเก่าไงและผมก็พูดจนเขาเห็นเอ้ยค่ารักษาแบบโลกใหม่เนี่ย นะไม่ใช่โรคนะโลกใหม่เนี่ยมันจ่ายแบบไหนท่านต้องมี key ไอ้ตรง key สำคัญมากท่านต้องพูดลูกค้าเห็นภาพชัดว่าไอ้ของเก่าที่เขาซื้อไว้กับของใหม่ที่เรากำลังเสนอเนี่ยมันต่างกับฟ้ากับเหว มันต่างกันฟ้ากับเหว ลูกค้าเห็นปุ๊บโอ้โหโดนเลยครับ1 บาท15 ล้านเข้า 6,000 เอาอยู่ ชั่วโมงนี้เอาอยู่ ดังนั้นมันเลยให้ปิดจ็อบง่ายแล้วผมต้องวิ่งไปหาไหมครับ300 โลไม่ต้องเลย นะ ทุกอย่างทำไปนิ้วหมดเลยเพราะมันโลกโซเชียล งานเข้าเรียบร้อยครับแล้วเคสนี้เคสผ่านด้วยไม่มีปัญหาสุขภาพเลย เด็กอายุ21 ปี เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายต่อการที่เราจะทำงานในโลกใหม่ไหม ท่านอย่าคิดนะครับว่าบริษัทไทยไลฟ์อินชัวเรนซ์เนี่ย จะไม่ใช้ AI ในการพัฒนาบริษัท AI คือ Artificial Intelligence เนี่ย ท่านครับ ถ้าเกิดบริษัทไทยประกันเอา AI มาใช้นะครับและลูกค้าเนี่ยคนโลกใหม่เนี่ยเขาซื้อนะฮะ insurance เนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยและ AI มันคอยตอบแล้วท่านจะเหลืออะไรครับ ตัวท่านจะเหลืออะไรครับ จะอยู่ตรงไหนอ่ะ ของบริษัท หรือว่าจะถูกบริษัท delete บริษัทไม่ delete นะฮะแต่ว่าระบบมัน delete ดังนั้นท่านต้องปรับตัวและพัฒนา นะครับ AI มาแน่ๆครับผมบอกเลยว่าบริษัทเนี่ยอย่างจ่ายเงินเป็น coin อ่ะจ่ายเงินเป็นเหรียญน่ะ ในอนาคตไทยประกันก็ต้องออก coin ออกมานะจ่ายเงินเพราะตอนนี้จ่ายเงินผ่านแอปถูกไหมและพอบริษัทไทยไลฟ์อินชัวเรนซ์ออก coin ออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าผ่านจ่ายผ่าน coin คือผ่านเหรียญน่ะจะได้โบนัสจะได้โปรโมชั่นอะไรโอ๊ยไม่ต้องห่วงครับแล้ว AI ก็มาอีก ท่านอย่าคิดว่า เรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิทัลเนี่ยไทยไลฟ์อินชัวเรนซ์เนี่ยจะไม่คิดนะ ในเมื่อท่านดูแลนักการเมือง นะทำอะไรครับนักการเมืองกำลังออกเหรียญดิจิทัล เห็นไหม นั่นคือสิ่งที่ เรากำลังถอยหลังหรือเรากำลังวิ่งเข้าหาสิ่งเหล่านี้ ถ้าท่านไม่พัฒนาสิ่งเหล่านี้ เนี่ยผ่าน Offline ท่านกำลังต่อต้านต่อต้านคือถอยหลัง ท่านต้องตีคู่ไปกับมันและเหนือมันด้วย นะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ติดตามผมเนี่ยผมพูดถึงการบริหารการเงินในโลกของ เงินดิจิทัลเนี่ยนะมานานมากแล้วหลายปีมากแล้ว และผมก็ลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับ โลกดิจิทัล และผมถามคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาบริหารการเงินแบบโลกดิจิทัลอ่ะ นะฮะ ดังนั้นถามว่าบริษัทนะไทยประกันก็ต้องปรับตัว ให้สู่โลกดิจิทัลเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ coin ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใช้ AI Artificial Intelligence มาบริหารจัดการเราก็ตาม เขาทำแน่นอน เขาทำแล้วนะ ไม่ใช่ทำแน่นอน นะฮะก็ขอให้ท่านได้ปรับปรุงนะฮะและพัฒนาบางคนทำเก่งอยู่แล้วนะ บางคนเก่งกว่าผมด้วย นะแต่ผมบอกก่อนนะผมหลายอาชีพ นะถ้าผมอาชีพเดียวเนี่ยนะ ท่านลองคิดเอาละกัน แต่ผมมีทั้งหมด 9 อาชีพ ตอนนี้เหลือ 6 อาชีพ นะผมทำธุรกิจ insurance มา 30 ปีนะครับนะดูนะ ผมทำ insurance เนี่ยนะครับนะมา 30 ปี นะแล้วผมมีอะไรอีกฮะผมมีบรรยายของ insurance นะครับผมเป็น Network Trainer ของบริษัท นะครับ ผม บริหารเงินผ่านระบบดิจิทัลนะผมเป็นเทรนเนอร์ผมเป็นนัก trader นะผมทำบริษัททัวร์ผมทำบ้านรังนก ผมทำสวน เห็นไหมฮะ ผมมี5-6ธุรกิจ ดังนั้นผมกำลังบอกท่านว่า ท่านใดที่มีธุรกิจเดียวคือ insurance เนี่ยท่านต้องไปให้สุดไปให้เต็มที่ นะท่านต้องพัฒนา นะครับ นะอ่ะสรุปประมาณนี้นะครับทริปนี้หากท่านใดมีข้อซักถามใดก็สื่อสารมาได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำได้ครับสวัสดีครับ